ตอนนี้ Accelerator หลายชาติออกมาบ่นว่าสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เกือบ 95% ไม่มี global mindset หมายถึงยังคงคิดแบบช่างฝีมือเล็กๆ ตอบโจทย์บ้านตัวเองก่อนแล้วค่อยขยายตลาด คือใช้ mindset SME เพื่อมาขับเคลื่อนสตาร์ทอัพ ซึ่งตอนนี้สตาร์ทอัพทางเอเชียส่วนใหญ่ยังคงคิดเหมือนเด็กๆ สร้างของเล่น แล้วหวังว่ามันจะฟลุกแล้วเติบโต ส่วน mentor ก็อวยพรไป หวังจะฟลุกบ้างสักวัน หลายคนไม่เคยมีชีวิตอยู่ต่างประเทศนานพอจะเข้าใจคำว่า global citizen อะไรที่ไม่ใช่ก็บอกเขาไปตรงๆ เด็กๆจะได้ไม่เสียเวลาหลงทาง ขณะที่ฝั่ง US และยุโรป คิดว่าคนทั้งโลกจะได้ประโยชน์จากงานที่ตัวเองสร้างยังไง สตาร์ทอัพฝั่งนั้นถึงมีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ระดมทุนทีมากัน 5-50 ล้านยูโรง่ายๆ ของที่ใช่มันได้เงินง่าย ใครมีหน้าที่สอนสตาร์ทอัพฝากด้วยครับ ตอนนี้เหมือนมีแต่สินค้าตลาดชุมชนอยู่ในมือ ส่วน Galeries Lafayette ก็รอของที่มืออาชีพทำมาส่ง ภาครัฐก็หมดเงินโปรโมทอวยพรกันไปเท่าไหร่แล้ว แต่ไม่มีใครบอกสักคำว่าโตยังไงไม่ผิดทาง อยากให้หลุดจากคำว่าสตาร์ทอัพคือการสร้าง tech แล้วเอาธุรกิจมาขับเคลื่อน วันหนึ่งมันคงโตไปประดับโลกฝันไปเหอะ เป็นสร้างธุรกิจเพื่อโลกแล้วสร้าง tech มาขับเคลื่อนแทน แล้วไม่ใช่ tech ของคนอื่นด้วยนะ แล้วคนในประเทศได้ประโยชน์ด้วย โลกมันหมุนแบบนี้ Facebook Bobby Ralph อันจะอ่าน